ผักกระถางสร้างรายได้ในช่วงหน้าฝน แต่สิเฮ็ดแบบใดให้ผักกระถางสวยงามแล้วก็งามเร็วได้ขายเร็วบ่มีปัญหา สวัสดีจ้า พี่น้อง FC มือใหม่สุผู้สุคนจ้าสำหรับคลิปนี้ แม่ลำไพสิมาแนะแนวทาง ในการทำผักหอมกระถางขายในช่วงหน้าฝนเฮ็ดจั่งใดให้สวยให้งาม บ่ให้มีปัญหาและอีกอย่างหนึ่งก็คือแนวทางในการขายเนาะจ้าพี่น้องว่าขายจั่งใดแบบใดเนาะเลยก็จะแนะนำให้เฮ็ดเป็นอินทรีย์สำหรับผู้ที่ขอแม่ลำไพมาว่าขอวิธีเฮ็ดแบบอินทรีย์บ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเนาะจ้าพี่น้องเฮ็ดไว้อยู่ไว้กินเอง หรือว่าจะเฮ็ดไว้ขายในช่วงหน้าฝน ก็เป็นการตอบโจทย์ที่ดีสำหรับผักกระถางอันนี้อายุ 13 วันจ้าพี่น้อง หอมนี่อายุ 13 วันจ้ารออีก 12 หรือว่า 17 มื้อคือรออีกให้เป็นให้ครบ 25 หรือว่า 30 วันก็คือขายได้แล้วค่ะ อันนี้คือลูกค้าก็อยากได้แล้วจ้าพี่น้องแต่ก็รอไปก่อนเนาะขอให้เพิ่นเต็มที่ซะก่อนจ้าพี่น้อง สำหรับวัสดุที่เฮาจะเตรียมเฮาจะหาเอาจาก ที่เฮามีจ้าพี่น้องจะบ่ได้เน้นอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะบ่มีสูตรตายตัวแต่ขอให้เป็นปุ๋ยคอก อันนี้แม่ลำไพจะเอาเป็นขี้ไก่ที่มีอยู่ในหัวในสวนของเฮานี่ล่ะ อย่างเล็กอย่างน้อยจ้าพี่น้อง และอันนี้ คือตัวสำคัญจ้าพี่น้องสำหรับผู้ที่หาปูนขาวบ่ได้ถ้ามีตัวนี้เนาะขี้เถ้าถ่านจ้าพี่น้อง ได้สองอย่างนี่มาแล้วเนาะจ้าพี่น้องแม่ลำไพจะใส่เป็นกับดินเก่าที่ผ่านการปรุงมาแล้วดินอยู่ในแปลงเก่าที่มีแกลบอยู่แล้วจ้าพี่น้องแต่ ถ้าผู้ใด บ่ได้มีดินเก่า จะใส่ของใหม่ก็ใส่ได้จ้าพี่น้องสำหรับแกลบก็ใส่แกลบสดๆก็ได้แม่ลำไพก็ใส่มาตลอดมาประจำถ้าผู้ใดติดตามแม่ลำไพ ก็สิเห็นว่าแม่ลำไพใส่แกลบสดตลอดจ้าพี่น้อง ก็ใส่แกลบ หนึ่งส่วนแล้วก็ใส่ดินอีกเนาะจ้าพี่น้องเนาะสำหรับอัตราส่วนก็บ่มีสูตรตายตัวเนาะจ้าพี่น้อง มันบ่มีสูตรตายตัวถ้า ใส่ดินเก่าแบบนี้เนาะก็ใส่เป็นดินเก่าไปเลยที่ผสมกับแกลบแล้วก็ใส่ตัวนี้อีกอัตราส่วนก็พอเหมาะพอควรอย่าให้ปุ๋ยคอกมากเกินไป ผู้ใดมีปุ๋ยขี้งัวขี้ควายขี้หมูก็แล้วแต่จะใส่เด้อจ้าพี่น้องอันนี้แม่ลำไพจะใส่เป็นขี้ไก่เฮาก็จะมา ผสม อัตราส่วน3ส่วนผสมให้เข้ากันจ้าพี่น้อง ถ้าจะเป็นขี้ไก่ล้วนๆแบบนี้บ่มีแกลบผสมเฮาเอามาจากคอกอย่าให้มากจนเกินไปเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นจะเค็มจ้าและก็ ขี้เถ้าถ่านก็อย่ามากเกินไปจ้าพี่น้อง ถ้าใส่ของใหม่เลยสำหรับอัตราส่วน ก็คือปุ๋ยคอกแล้วก็ ขี้เถ้าถ่านอย่างละ1ส่วนนะจ้าพี่น้องแล้วก็แกลบ2ส่วน แล้วก็ดิน3ส่วนเด้อจ้าพี่น้อง1 2 3คือเก่าคือเคยให้กันไปแล้วเนาะอันนี้คืออัตราส่วนสำหรับ ของใหม่เลยแต่มีแม่ลำไพจะผสมใส่กับดินเก่าจ้าพี่น้องอัตราส่วนก็ คร่าวๆเอากาเอาจ้าพี่น้อง อันนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องผสมใหม่ก็คืออัตราส่วนก็ 1 2 3 คือเก่า ปุ๋ยคอก แล้วก็ขี้เถ้าถ่านอย่างละหนึ่งส่วนจ้ะพี่น้อง แล้วก็แกลบอีกสองส่วน แล้วก็ดินสามส่วน อัตราส่วนก็ 1 2 3 คือเก่า คือแม่ลำไพเคยให้ไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้แม่ลำไพผสมใส่กับดินเก่า คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็วิธีปลูก สำหรับการปลูกหอมใส่กระถางจะขาย อันนี้ก็คือ ก็จะพิเศษจักหน่อย สำหรับผู้ที่เพิ่นปลูกไว้อยู่ไว้กิน เพิ่นจะใส่แค่กีบเดียวหรือว่าหัวเดียวประมาณนี้ สำหรับกระถาง 8 นิ้ว แต่แม่ลำไพจะปลูกแล้วก็ให้ได้เดือนเดียวก็จะขายเลย จะบ่รอให้เพิ่นแตกกอเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ใส่แค่ห้ากีบหรือว่าห้าหัวน้อยๆ จ้ะพี่น้อง ใส่ห้าหัว ยายๆ ให้ทั่วกระถาง อันนี้ถ้าเขาขึ้นมาแล้วเขาจะงามแบบเดี๋ยวเบิ่งก็คือเต็มกระถางเลยจ้ะพี่น้อง แค่อายุ 25 วัน หรือว่า 30 วัน เฮาก็สามารถยกกระถางไปขายได้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพจะทำเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปจ้า จะสลับสับวางกันระหว่างปลูกลงแปลง แล้วก็ปลูกในกระถาง จะปลูกในกระถางแม่ลำไพจะปลูกรอบละ 50 แล้วก็จะปลูกลงแปลงนำจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮาต้องคำนวณว่าเฮาจะขายทันบ่ เฮาจะขายเป็นกระถาง และจะถอนขายจากแปลงบ้าง ตัวนี้เฮาจะยกเป็นกระถางขาย เสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับการทำกระถาง อันนี้จะเอาไว้ในร่มซะก่อนจ้ะพี่น้อง ประมาณ 5 มื้อถึง 10 มื้อเนาะ เอาไว้ในฮ่มประมาณ 5 ถึง 10 มื้อ ให้ผักเพิ่นงอกขึ้นมาแล้วก็ยืดซะก่อนจ้ะพี่น้อง เป็นการกระตุ้นให้ผักเพิ่นงามเร็ว ให้เพิ่นยืดซะก่อน เพราะว่าอยู่ในร่มเพิ่นจะยืดจ้ะพี่น้อง แล้วจั่งค่อยเอาออกมาใส่อากาศหรือว่าใส่แสงแดดแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้อายุได้ 12 วัน รออีก 13 ถึง 17 มื้อ ก็คือรอให้ครบ 25 ถึง 30 วัน เฮาก็สามารถยกไปขายได้แล้วจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮายกไปขายเป็นกระถาง บ้านแม่ลำไพจะขายอยู่สามกระถาง 100 จ้ะพี่น้อง สามกระถาง 100 ก็คือกระถางละ 35 บาทเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้ายกกระถางขาย ขายกระถางละ 35 บาท บ่ขาดทุนแท้แน่นอน กระถางก็ต้นทุนแค่ 3 บาทกว่าๆ เองจ้ะพี่น้อง และหัวหอมเฮาก็ใส่แค่ 5 กีบ ถ้ามาเป็นเหง้าก็แค่เหง้าเดียวเองจ้ะพี่น้อง อันนี้คือต้นทุนเนาะ สำหรับต้นทุนก็บ่กี่บาทจ้ะ ค่าน้ำเฉลี่ย หักค่าน้ำ ต้นทุนทุกสิ่งทุกอย่างหักออกไปแค่ 10 บาทจ้ะพี่น้อง หักออกไปแค่ 10 บาท เหลือนั่นก็คือเป็นกำไรของเฮา อันนี้คือเป็นแนวทางสำหรับเอฟซีมือใหม่ที่อยากเฮ็ดผักกระถางขายในช่วงหน้าฝน เพราะว่าทำอย่างอื่นมันก็ทำยาก มีผักหอมอย่างเดียว ซึ่งเป็นพืชที่ทำเงินได้ดี แล้วก็เป็นราคาในช่วง หน้าฝน แล้วก็ทำง่าย บ่ได้ใช้สารเคมีเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงสิเป็นแนวทางให้มือใหม่ทำผักกระถางขายในหน้าฝนได้ดีเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ